ก็กลับมานะครับ กันที่ มหกรรมปูนซีนะครับศึกปูนซีสถานโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ผ่านพ้นไป
สามคู่แล้ว
สามคู่นะครับคุณทุนนท์
นักชกไทยชนะทุกคู่
แล้วก็น็อกสอง
ครับ
คะแนนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ยังจะมีให้ชมกันเป็นดาวรุ่งเลยนะครับ อีกคู่หนึ่งซึ่ง
ก็พูดถึงโปรแกรมของ
บิ๊กบ ฮะ
ก่อเกียรติโปรดักชั่นไฟต์ต่อไปครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะไปที่เวทีมวยชั่วคราววัดโคกกรวดครับตำบลตั้งใจอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
ก็มี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายชิงชัยมงคลธรรมเป็นที่ปรึกษา การจัดการแข่งขันนะครับ แล้วก็มีนายธิวัฒน์บุญชาติประธานองค์กรภาคประชาชนปกป้องผลประโยชน์ชาติประธานดำเนินการจัดการแข่งขัน
ครับ
งานนี้ครับอัดแน่นเลยนะครับไผ่เผารบปูนซียิมเทพฤทธิ์ก่อเกียรติยิมและก็เพชรเจ้าแฮปูนซียิมนะครับ
อืม
ขึ้นชกกับนักชกต่างชาตินะครับ แล้วก็ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปครับคุณสาชัย
ครับผม
ทางก่อเกียรติโปรดักชั่นนี่จะมีมวยโลกให้ดูกันถึงสามนัดนะครับ
ครับผม
สามนัดครับทุกเดือนครับสามนัดทุกเดือน
เดือนละสามนัดนะฮะ
อย่างน้อยนะอย่างน้อยสามนัดนะครับ
ครับ
บางเดือนมีสี่นัดนะครับ
โอ้โห
แฟนๆก็ติดตามชมก็ได้
เตรียมเตรียม
จากก่อเกียรติกรุ๊ปก็จะสร้างนักมวยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
ใช่ครับ
ฮะตอนนี้ลุ้นครับปีนี้คาดว่าจะมีแชมป์โลกครับเอาละครับบนเวทีมาแล้วครับ
ฮะมาแล้วครับ
คู่ที่แฟนมวยรอคอยนะครับ แล้วก็คุณชูชีพตีโบคารอคอยด้วยครับ
ครับผม
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับฝ่ายแดง
บิ๊กบอส
บิ๊กบอสชูชีพยิมครับพบกับเสือดำศิษย์อสรพิษครับหกสิบกิโลกรัม
ครับ อืม สี่ยกนะฮะชกกันสี่ยกมวยใหม่แล้วก็มวยใหญ่ด้วยหกสิบกิโลกรัมความหวังในรุ่นใหญ่
สี่ยกครับ
ดูนะครับ
ใหม่ต่อใหม่นะใหม่ต่อใหม่นะใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โห
ฮะ โอ้โห
บิ๊กบอสนี่ซ้อมอยู่กับบัวขาวนะ
ครับ
อ่าอยู่ที่ค่ายมวยบัญชาเมฆ
ฮะ
ได้วิชาจากบัวขาวมาพอสมควรเลยนะครับ
มา
คุณพ่อสั่งลุยเลยครับคุณชูชีพบอกว่าลุยไปเลยให้เสียโก้สร้างไปเลย
ไม่ใช่
อ่าให้เสียโก้สร้างไปเลยครับอ้าวอ้าวเป็นยังไงครับ
มวยอ้าวอ้าวโอ้โห
ดู
โอ้โหดูครับอ้าวอ้าว
โอ้รัวหมัดหนึ่งสอง กรรมการระวังกาโทวันไทยพงศรีจ้องแล้วครับพี่เจี๊ยบจ้องแล้วพี่เจี๊ยบโอ้โห
ยังไงครับ
รัวชุดนี้ครับไอหมัดปืนกลคนใหม่ครับ
แม่
บิ๊กบอสชูชีพยิม
บิ๊กบอส
เอาแล้วครับฟื้นแล้วฟื้นแล้วครับเสือดำ โอ้โหบิ๊กบอสรัวหมัดชุดนี่ครับเทรนเนอร์ก็คือคมพยัคฆ์บัญชาเมฆครับ
อืม อดีตแชมป์โลกนะ
อดีตแชมป์โลกเป็นผู้ train เลยครับ ใหม่เจอใหม่ใหม่เจอใหม่มันแบบนี้ครับโอ้โหต่อยขวา
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห
ยุติการชกเลยครับกรรมการ
แม่
โอ้โหบิ๊กบอสครับ
บิ๊กบอส
โชว์ฟอร์มได้สวยสดงดงามครับเอาชนะทีโอยกแรกเลย
ครับ โอ้ประเดิมได้สวยเลยนะครับ
โอ้โหครับ
ลูกชายวิชูชีพเรานี่เอง
แม่ฉายแววเลยนะ
ครับ
บิ๊กบอสฉายแววเลยนะครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์อาจจะชมบิ๊กบอสเป็นครั้งที่สองก็ได้ครับ
ต่อเนื่องเลยนะครับ
พักโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
มาดูไฮไลท์นะครับ ดาวรุ่งดวงใหม่ครับ บิ๊กบอสชูชีพยิม แม่นัดแรกไฟแรกนี่ก็โชว์ความดุนะครับในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมครับโอ้โหไล่ถล่มไล่ถล่มนี่หมัดชุดการรัวนี่เป็นปืนกลเลยนะครับ ทายาทของคุณชูชีพตรีโภคาครับแหมประเดิมสวยงามหวังเหลือเกินว่าไฟหน้าเนี่ยจะได้ชกอีกนะครับทางด้านบิ๊กบอส เดี๋ยวไปพบกับอาจารย์บัญชาบนเวทีครับ
กลับขึ้นมาบนเวทีครับมาสวยสดงดงามครับ บิ๊กบอสดุดันเหลือเกินครับเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ